ขูดเกล็ดปลาหมึก โอ้ย ปลาหมึกตาเดียวพี่ลึกทะเลลึก โอ้ย เริ่มแบบว่าแสงส่องไม่ถึง เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยขอดเกล็ดด้วยความระมัดระวังนะเพื่อน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Sea Hotel Fish Scale ขูดเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกนั่นเองครับผมแม่สำหรับวันก่อน เราก็ได้เล่นเกมนี้ Scale the Depth ขูดเกล็ดเจ้าปลามังกร ซึ่งก็เป็นเกม พี ซี นะครับผม แต่ตอนนี้ยังเป็น demo อยู่ ซึ่งในเกมที่พี่กำลังเล่นนี้ก็จะเป็นเกมมือถือ มีลักษณะคล้ายๆกัน เราก็จะเล่นรอแบบว่าอีกเกมหนึ่งกันไปก่อนนะ เกมนี้จะมีด่านที่หลากหลาย มีทั้งปลาแบบว่าทะเลน้ำลึกปลาแปลกๆในแหล่งน้ำอื่นๆกันอีก น่าจะมีพวกตัวประหลาดประหลาดให้เราได้มาขูดเกล็ด และให้อาหารลูกค้าของเรากันต่อปึ๊บปึ๊บนี่ได้ปลามาหนึ่งตัวครับผม เรามาทำการขอดเกล็ดปลากันเถอะเจ้าแอนโชวี เราจะต้องสไลด์เบาๆ นี่สไลด์แรงเมื่อไหร่เกิดบาดแผลครับผม อืมไม่ดีไม่ดีทำให้เนื้อปลาเสียหาย ให้อาหารเจ้าตัวนี้อู้ยอดเยี่ยม ตกปลากันต่อละกันสำหรับตอนนี้ อืมมีแบบโอ้โหสาหร่ายทะเล อะไรวะเนี่ย อุ้ยสองร้อยได้เป็นเงินแบบว่าไม่ต้องมาขอดเกล็ด ลองลงไปให้ลึกกว่าเดิมดูสิ อืม อุ้ยได้มาอีกหนึ่งตัว <laughs> ดีเลยจ้า โอ้ย เอาละอู้ได้เงินมาหนึ่งร้อยครับผม สามารถดูโฆษณาเพื่อคูณสามแล้วเงินที่เราได้มาก็สามารถเอามาอัปเกรดอ่าเป็นใบมีด มีการอัปเกรดคันเบ็ด ตะขอเบ็ด เพิ่ม damage ครับผม มีไฟนะครับผม ถ้าเราลงไปที่น้ำลึกเกิน ห้าร้อย เมตร จะสามารถใช้ได้ แล้วก็มีเหมือนเป็นตะกั่ว จะได้ลงแบบว่าน้ำลึกได้เร็วๆ เดี๋ยวตอนนี้เราเอาเงินมาอัปเกรดใบมีดกันก่อน ขูดเกล็ดปลานี่เป็นสิ่งสำคัญ ฟรึบ เฮ้ย กลายเป็นเกลียงแล้วจ้า ต่อไปก็คันเบ็ด อืม ลงไปให้มันลึก เจ็ดสิบ เมตร เจ็ดสิบเจ็ดโอ้ยแปดสิบสี่ฟรึบโอ้ย เริ่มกลายเป็นเบ็ดไม้ไผ่อ่านอกจากนั้นยังสามารถดูโฆษณาเพื่ออัปเกรดเบ็ดโดยไม่ต้องใช้เงิน นี่ตะขอเพิ่ม damage สักนิดหนึ่ง สงสัยเราต้องอัพที่เก็บปลาสักนิดหนึ่งนะ โอเค จับปลาได้ครั้งละห้าตัว ไปเลยเพื่อน ครั้งนี้ก็ลงไปสู่น้ำลึก อืม ดูสิ เฮ้ย เก็บหอยปึ๊บ โอ้โห โอ้ย มันหนีด้วยหอยเม่น อืมจะไปไหน โอ้โห เรียบร้อย รู้สึกว่าเจ้าหอยธรรมดานี่ไม่ต้องขูดงั้นสินะ ขอดเกร็ดกันหน่อยเพื่อน ปรืด perfect ตัวต่อไป นี่ ตัวนี้ก็ยังสบาย อืม ขูดหอยเม่น ฟรืบ <laughs> อย่างกับตัดผม ว้าเออ perfect เอาละให้กินไปเลย ฟรึบไหนดูหน่อยสิ อืม ตัวนี้ห้าสิบ กินไปเลยละกัน โอ้ย ขอบคุณสำหรับเงิน อู้ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ลูกค้าคนใหม่ <laughs> นี่จะบอกว่ามีการตกแต่ง skin บวกรายได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องลงไปที่น้ำลึก ห้าร้อย เมตร เฮ้ย ปลดล็อกตัวนี้ได้ด้วย และมีตัวไหนอีกเอ่ย หืม ก็มีอยู่หลายตัว เฮ้ย ทุงทุง <laughs> มีด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็พวกเรือนี่เราสามารถที่จะเปลี่ยนกันได้ด้วยนะ แต่ต้องปลดล็อกเงื่อนไขอะไรไปก่อน แล้วก็พวกมีดโอ้ มีมีดแบบว่าหลากหลาย skin พลังก็ค่อยๆโหดขึ้นไปเรื่อยๆ เกล็ดที่เราจะต้องขูดนี่มันจะขนาดไหนเชียว ด้านบนนี่ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าสนใจเลยนะ อาจจะต้องอัปเกรดให้ลงไปลึกกว่าเดิม โอ้โห กลายเป็นเบ็ดพลาสติก <laughs> นี่เบ็ดอะไรวะเนี่ย สีสันอย่างสวย ลงได้ลึก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมตร ลงไป ตอนนี้เราจะต้องจับปลาให้ได้มากกว่าเดิม ดูสิ อุ้ย ลงไปได้ถึงร้อยกว่าเมตร น่าจะมีปลาแปลกๆพิลึกพิลึก อ่า อุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย นี่ขอจับหน่อยจึ๊ก เฮ้ย โอ้โห มันหนี อื้อหือ damage ยังไม่พอ <laughs> อุ้ย ปลดล็อกทุ่นนะผม ทำให้เราแบบว่าลงไปลึกได้แบบง่ายดายมากขึ้น นี่ตะขอสุดปราณีตโอเค เป็นตะขอ golden hook damage สิบสาม เท่านี้น่าจะเก่งพอ ไปเลยดีกว่าเพื่อน นี่ตะขอใหม่ จะสังเกตได้ว่าถ้าลงไปลึก หนึ่งพันห้าร้อย เมตร เราจะได้เจอกับตัวประหลาด ตามหาเจ้าปลาประหลาดกันก่อน อยู่นี่ครับผม มาจึ๊ก ตายเรียบร้อย damage แรงโอ้ นี่เจ้าปลาแบบว่า glassfish อุ้ย เกร็ดแบบว่าค่อนข้างจะแข็ง อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อืม ค่อยๆขูด โอ้ เกล็ดออกมาปราบ มีทั้งล่างและก็ด้านบน อืม ให้เนื้อที่ค่อนข้าง น่าจะเยอะกันเลยทีเดียว ฟรึบ เออ perfect รู้สึกว่าเกลียงของเรานี่ยังเล็กเกิน ให้อาหาร นี่ กินไป ได้เงิน โอ้ ครั้งนี้ สองร้อยยี่สิบ ตัวอีกตัวหนึ่งเต่าทะเล โอ้โห สามารถดูโฆษณาด้านขวา เพื่อให้มันกินอิ่มได้แบบทันที ตัวเต่านี่ได้ถึง สี่ร้อยสี่สิบ นี่มันเจ้าเต่า เฮ้ย มาขอให้ช่วยครับผม โอเค เดี๋ยวจะช่วย อุ้ย ขูด หืม พวกเพลียง พวกหอยออกจากตัวเต่า เดี๋ยวฉันจะช่วยเองเอ้ยค่อยๆขูด แม่ไม่อยากให้เป็นแผลมากกว่านี้ ปึ๊บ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 อืมทำได้ยากนิดนึงเพราะว่า เกรียงของเรา damage ไม่ค่อยเยอะปึ๊บปึ๊บ ต้องขูดถึงสองทีครับผม เออค่อยๆค่อยๆอุ้ยเจ็บนิดหน่อย <laughs> โทษด้วยนะโอเคโอ้โหก็ได้เงินเยอะโอ้เรียบร้อยครับผมได้เงินมาค่อนข้าง อืมพอสมควรเราจะเอามาอัปเกรดที่ขูดปึ๊บปึ๊บโอ้โหกลายเป็นมีดคาตานะเล็กๆที่เหลือก็เอาไปอัปเกรดเบ็ดกันก่อนละกันนะเอาให้มันแบบว่าไปให้ลึกกว่าเดิมเยอะๆนี่คันเบ็ดปลานี่โอ้คันนี้ดูสวยงามนี่ได้เบ็ดใหม่ Golden Fishing ลองดูซิครั้งนี้ได้ปลาอะไรเอ่ย ลงลึกๆลงลึกๆหลบอุ้ยเจ้าพวกแองโชวี อืมลองลงไปสำรวจ นี่จุดเดิมของเรา เฮ้ยผ่านร้อยเมตรมาเรียบร้อยมีสาหร่ายทะเลครับผม โอ้โอ้ย เฮ้ยนี่มันหืมอุ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ต้องเอาให้ได้โอ้ สาหร่ายทะเลสี่ร้อยสี่สิบนี่ปลาประหลาด เฮ้ยมีปูด้วยโอ้โหจับปูมาก่อนหืมหอย เฮ้ยมีกั้ง เอาละโอ้สัตว์ทะเลแปลกๆได้มาอีกมีปูมีหอยนางรมแล้วก็ได้กั้งเฮ้ย unlock โอ้ map และเพื่อน world map ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลด้านบนแล้วก็จะมีแบบว่า Western Land Fish Gate แล้วก็ Oasis Sand นะผมอมลองปลดล็อกที่ใหม่ให้ดูกันนิดหนึ่งนะโอ้เดินทางมาถึงท้องทะเลที่แสนน่ากลัวโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยไดจินแล้วก็ที่นี่นี่ค่าเงินจะใช้ไม่ได้ครับผมก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นคริสตัลอันนี้ลองตกดูซิปลาที่นี่โอ้ยค่อนข้างจะประหลาดนะผม ได้มาหนึ่งตัวปลาอะไรเอ่ยมีดยุคหินกับเจ้าปลาพิลึกมีปีกด้วยเอาอาหารไปกินแล้วกันนะเพื่อนอุปกรณ์เริ่มใหม่หมด map นี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง Oasis Sand ลองปลดล็อกให้ดูเหมือนจะเป็นดินแดนของพวก Italian Brainrot โอ้ยทุงทุงทุงอยากจะกินอาหาร <laughs> ลองตกสักตัวหนึ่งอุ๊ย นี่มันได้เจ้าปลาหมึกตาเดียวครับผมนี่ขูดเกร็ดปลาหมึกโอ้ยปลาหมึกตาเดียวพี่ลึก เบาๆเพื่อนฉันเจ็บ ลองซูมออกโอ้โหหน้าตาสุดๆจริงๆทุงทุงทุง โอ้ยยังไม่อิ่มที่นี่จะใช้ค่าเงินเป็นไข่มุกแล้วก็ fish gate ลองไปที่นี่ดูซิเหมือนจะเป็นอู้แบบจีนๆนะผมนี่มีปลาคาร์ฟตกปลาที่นี่สักตัวหนึ่งเฮ้ยมันก็คือปลาอะไรเอ่ยโอ้ยปลาคาร์ฟชนิดหนึ่ง ปลาปราบโอ้เกล็ดอย่างสวยเอาไปกินแล้วกัน อื มขอกลับสถานที่เดิมกันก่อนที่คุ้นเคย กลับมาที่ทะเลแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปจับปลาพิลึกอ่ารอดูกันนะทุกคน นี่เจ้าปลาบิน อุ้ยมีปีก <laughs> ได้เจ้าปลามีปีกมาสองตัว ปลามีปีก พลังมีดคาถนะ โอ้ยใจเย็น ค่อยๆลอก ค่อยๆขูดเกล็ดของมัน อย่าให้เกิดบาดแผลครับผม เนื้อของมันค่อนข้างจะคล้ายกับทูน่าเหมือนกันนะ ตัวนี้นี่เนื้อสองร้อยห้าสิบเอาไปกินเลยจ้า งับ โอ้ ยอดเยี่ยม เฮ้ย นี่มัน แมวน้ำมาให้ช่วย โอ้โหแมวน้ำ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองอืมไปทำอีท่าไหน แม่หอยถึงเกาะเยอะขนาดนี้เฮ้ย เรียบร้อย perfect ขอบใจมากเพื่อนโอ้โหเงินบาน ตอนนี้นี่เราก็อัปเกรดมีดของเราให้เป็นมีดปังตอ แล้วก็เบ็ดนี่ โอ้โหเรียกได้ว่าอัพมาเยอะจากเบ็ดไฟ เบ็ดเวทมนต์ เบ็ดหัวใจ เบ็ดหนามมังกร มาเป็นเบ็ดดอกกุหลาบ ซึ่งลงไปได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบหก เมตร fishing hook เป็นแบบ damage ยี่สิบสาม เดี๋ยวเราก็เริ่มตกปลากันเลยเถอะ ครั้งนี้จะได้ปลาอะไรเอ่ย อืมน่าลุ้นจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โห ได้มาสองอย่าง ใจเย็น อืม ลงไปให้ได้แบบว่าทะเลลึก ห้าร้อยกว่าเมตรนะผม นี่ จะมีปลาประหลาดแบบไหนรอเราอยู่ โอ้ย เอ้ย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  เฮ้ย นี่มันปลามีขา โอ้ย damage โหด ใช้ได้ นี่เอามีอีกหนึ่งตัว อุ้ย ปลาตัวนี้โคตรใหญ่ ตาสีแดง อืม โดนไปสองทีสองจึ๊ก อู้หุยหอยเป๋าฮื้อ โอ้โห ตัวนี้นี่ มีเยอะที่แถบนี้ใช่ไหมอ่าโดนไปซะ โอ้โห ครบสิบตัว ได้ปลาชนิดใหม่มาอีกสองชนิด หอยเป๋าฮื้อนี่อย่างแพงสามดาว ตอนนี้มีดปังตอ โช perfect เฮ้ย นี่มัน โอ้โห ปลามีสามขา รู้สึกว่าเจ้าปลาตัวนี้จะเป็น tripod fish คุ้นๆว่าเหมือนจะมีในชีวิตจริงด้วยนะ โอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย ปลามีหู ตาสีแดงตาโต โอ้ย ตอนนี้เกล็ดของเจ้านี่ค่อนข้างแข็ง โอ้ยมีดปังตอนี่ไม่ค่อยจะเข้าเลยเพื่อน ต้องใจเย็น อึ๊บอึ๊บเอ้ยยังไม่ได้ นี่ค่อยๆกรีด ต้องเอาให้ perfect เจ้าตัวนี้นี่ได้เนื้อถึงหกร้อยกันเลยทีเดียว โอ้ หน้าตาเป็นแบบนี้ เจ้านี่มีอาหารดีๆกินแน่นอน อืม ได้เงินมาอีก ยังไม่คูณ ยังไม่คูณ ต้องตัวใหญ่ๆ ฟรึบ เอ้ย สี่ร้อย เออ ลืมดูไปเลยว่า เนื้อแต่ละตัวหูย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ หกร้อย อืม คาปิบาร่า กินถึง หนึ่งพันห้าร้อย กันเลยเหรอเพื่อน เฮ้ย กินอะไรเยอะแยะมากมาย เอาไปให้หมด โอ้โห เก้าร้อยกว่า <laughs> ลงมาถึง สามร้อยกว่าเมตรนะผม อ่า สามร้อยเมตร ยังเจอปลาตาโตอยู่ เฮ้ย นี่มัน ปลานีโม่โจ จะไปไหนจ๊ะ อืม เอามาสักสองตัวละกัน แล้วก็เหมือนจะเจอหอยตัวใหม่ เจ้าหอยตัวนี้ อืม โอ้โห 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 หอยยักษ์ เฮ้ย ปลาอะไรวะเนี่ย ตัวยาวๆ โอ้ย เฮ้ย เริ่มเจอปลาที่หน้าตาประหลาด อือหือ เฮ้ย กุ้งล็อบสเตอร์ ไปไม่ถึง ได้ปลาพันธุ์ใหม่มาอีกสองชนิด ปลาแบบ อื้อหือ นีโม่ยักษ์ใต้ทะเลลึก เฮ้ย ขนาดใช้มีดยักษ์ก็ยังแบบว่า เฮ้ย จัดการยากครับผม ใจเย็น ใจเย็น ฟึบฟึบ เฮ้ย ฟึบฟึบ โอเค perfect นี่ ปลาตัวยาว ใจเย็นเพื่อน จัดการอย่างดีหน่อย เจ้าตัวนี้ อ่า ขอดเกล็ดง่ายได้ ปลาหน้าตาอะไรก็ไม่รู้ มีอะไรก็ใส่ไปให้มันกิน ลูกค้าคาปิบาร่า นี่ฉันมีแต่เนื้อแสนอร่อย เจอเจ้าปลาแบบว่าตัวยาวนี้ได้ล็อบสเตอร์ ลงมาถึง เฮ้ย deep sea ห้าร้อยเมตร เจอเจ้าปลาแบบเหมือนปลาตาเดียว โอ้โห เอาละ ลงมา อุ้ยเริ่มลึก เฮ้ย ปลาดาบ อือหือ แทงมันให้ตาย เฮ้ย ข้างล่างเริ่มมืด โอ้โห ล็อบสเตอร์ หนึ่งพัน กว่า ได้ปลาตัวใหม่มาอีกแล้ว นี่ ปลดล็อกไฟฉาย เราจะต้อง โอ้ย ติดไฟครับผม ไม่งั้นจะมองไม่เห็นทาง เออ ต้องเพิ่มระยะการมองเห็น อืมอืม ไฟฉาย โอเค เป็นสีเขียวๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพิ่มระยะการมองแบบ นี่ สิบกว่าเมตรครับผม โอ้โห ปลาเทอร์บอท โอ้ย เกล็ดมันหนาสุดๆ เอ้ย ตัวนี้นี่สยองอยู่นะเนี่ย พอเป็นเจ้าปลาน้ำลึก ซูมออกนิดหนึ่ง อืม เราจะต้องค่อยๆค่อยๆ ตัวนี้มีพันห้าร้อย perfect โอ้ ปลาดาบ เฮ้ย เกล็ดมีถึงครีบกันเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย ซูมออก ปรืดปรืดปรืด ใช้ได้ใช้ได้ อืม ยังไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ เอาละ perfect ตัวนี้ สองพัน เอาไป คำเดียวเท่านั้น <laughs> อุ้ย ฉลาม เดี๋ยวเราจะช่วย นี่ ขูด โอ้โห พวกหอยออกจากผิวฉลาม นี่ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน อืม เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง เจ้าฉลาม อ่า ฉลามบาดเจ็บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เอาละอุ๊ยขอโทษด้วยอย่ากัดฉันนะ <laughs> เป็นแผลนิดหนึ่งเรียบร้อยจ้าพันสองเอาละอัปเกรดฮุกอืมสองขั้นเพิ่ม damage คราวนี้เราจะลงไปให้แบบว่าเฮ้ยในช่องมืดอืมเริ่มลงไปลึกจนแสงแดดส่องไม่ถึงมาแล้วจ้า ทะเลลึกโอ้ยเริ่มแบบว่าแสงส่องไม่ถึงเฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ ปลาแบบน้ำลึก สุดสยองปูอลาสก้า ลงไปอีกลงไปอีกโอ้โห ปลาน้ำลึกที่น่ากลัวได้มาแล้วจ้า สองดาวปลาน้ำลึกโอ้โหแล้วปูตัวนี้ หนึ่งพัน กว่าครับผมโอ้โห นี่มัน ปลาอะไรวะเนี่ยปลาน้ำลึกปลาเก๋าแต่เป็นปลาเก๋าที่สุดแปลกของทะเลแห่งนี้เฮ้ยดูยังไงก็อย่างกับปลาซิลาแคน ปรับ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 อืม ขอดเกล็ดด้วยความระมัดระวังนะเพื่อน เฮ้ยอย่าทำให้เป็นแผลครับผมตัวนี้ มีเนื้อถึง สองพันห้าร้อย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับ เกมขอดเกล็ดปลาในวันนี้ก็เรียกได้ว่าอุ้ยได้เห็นปลาทะเลน้ำลึกที่หน้าตาเริ่มน่าสะพรึงกลัวเดี๋ยวในคราวหน้านะครับผมเราจะต้องไปให้แบบว่าลึกสุดๆนี่ หนึ่งพัน เมตรนะครับเพื่อจะไปตามหาเจ้าตัวนี้สัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลลึกใครที่อยากจะเห็นการขอดเกล็ดเจ้าสัตว์ประหลาดในคราวหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยไว้จะมาขอดเกล็ดสัตว์ประหลาดให้ดูกันนะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ Ahtee รีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะยังมีท้องทะเลและสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆนี่รอคอยกันอีกเพียบในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยยาวๆโอ้โห viper fish เอ้ยยังกับมังกร ลวดลายสวยงามจริงๆ